ยางมาหยุดอยู่นี่ครับผมนี่ ครับพุ่นพี่น้อง เบิ่งเด้อปลาหยาค่าเนี่ยครับผมหนูเขาจะได้สี่ตัวครับ มองย่องยิ่งเลยมองนี่ นี่กองหนึ่งครับผมนี่ นี่กองหนึ่งครับผม หวัดดีครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มบ้านป่ากับเฮียหนุ่มผ้ามากองเขาคือเก่าครับผม เออ แต่เขาได้กองกันละครับ ผมเขาไปกองใส่กองเก่าเมื่อพูนผมอยู่ซื้อแสงตะเวนพุ่นละ ได้กองไปกองใส่กองเก่าครับ ผมเขาตะได้หนูสี่ตัวอยู่หันเนาะ
แต่ว่ายังหลายอยู่บ่
ฮะ
หนูอยู่หันยังหลาย
หนูยังหลายครับผมเห็นมันกินกองเก่าก็เลยสอกกองไม่ใส่อีกสี่ห้ากองครับ ผม จังไดมันก็ได้มาทั้งพี่แล้วหนุ่มบ้านป่าว่าสิไปเลาะแจหวยทั้งพุ่นเนาะ เออให้มันปิดฉากไปเลยครับจังสิบ่ได้มาทงนี่อีกเนาะให้มันเบิดอยู่หันจังซี่นะ มองหันกับพี่ไก่ก็อันนั้นพี่น้องเนี่ย นี่พี่ไก่ก็ได้หลายอยู่นี่ แต่ปีนี้ คือว่าล่ะความเจริญเขามาครับ ผม เขาเจ้าก็มาไถให้ไถหน้ามองมันเป็นดอนเขาเจ้าก็ไถออก เบิดอีกล่ะมองดอนหนูขวานอยู่หันเขาเจ้าก็ไถเฮ็ดหน้าครับ ลูกเต่ามาจากกรุงเทพกรุงไทย กลับมาอยู่บ้านก็มั่งให้มั่งหน้าโอ้มั่งดอนว่างป่าว่างดอนไว้ให้เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเลยครับ ผมมันก็เลย เบิดไปอีกแล้วไม้หนึ่งครับ ผมปีหน้าก็จักสิจังไดดอก ปีฮื้อนี่นาสิได้วาดรูปให้ให้ลูกให้หลานเบิ่งมันบ่เฮียหนู
เออมันพอได้กินอยู่หรอก
ไปครับหนุ่มบ้านป่าสิพาพุ่นละไปพุ่นไป เพื่อพ่อไม้แต่ว่ากองไว้ละอยู่พุ่น จึงสิมาสอกมองนี่ให้มันหายสงสัยนะเนี่ยมาปลาหญ้าคือหลายแท้สันดอก คือโคกแท้สันดอกเป็นตะหนูอยู่แท้สันดอก บ่เฮีย มันบางเขาบักบาต้นอะไรบ่เฮียนั่นน่ะคือเป็นพดแล้วเนี่ยมันกินดอกมันละบ่
มันเป็นหมาก เป็นหมากทุกคักๆเลย
เออ ครับผมตอนนี้หนุ่มบ้านป่ากับเฮียหนุ่มกับแบ่งแยกกันหาครับผม ให้เฮียหนุ่มไปรอทั้งหมดครับผมก็ฮอตมาบ่เห็นครับผมหนูก็ได้พูนพูน ไปรอคันธนาหกทั้งหมดครับผมทั้งแจหวยผมก็บ่เห็นครับผม เออ อึดแล้วพี่น้องคือสิได้ไปซ่องเมืองกองเก่าเฮานั่นล่ะ ครับเฮียหนุ่มก็เลาะมาครับแถวพูน พูนพูน พูนอยู่ไกลพุ่นครับผมพูน บ้านเฮายามแรง พูน พุ่นละจังสิอวยออกไปพุ่นละครับผม พี่ละเขาจังสิอวยออกไปซองเมืองพูนพุ่นพุ่นพุ่น อยู่ซื้ออันขี่ตะเวนพุ่นละครับ พี่น้อง นี่แหละครับ พี่น้องอันที่นุ่มบ้านป่าว่า ดอนหนูขอนปีไก่เนาะครับเนาะน่ะเนาะ อยู่ซื้อนี่ครับ ผมซื้อขั้นแท้นี่แหละแถวนี้มันสิเป็น ถ้าเป็นผู้ใดติดตามปีไก่เนาะ น่าที่จำได้มันจะเป็นดอนกกสังอยู่นี่ครับมีกกสังเขาจะเอากกสังออกเนาะอยู่นี่เนาะ แล้วก็มีน้องสาอยู่นี่ครับมีตะดอนปลาหยาค่าครับหนูมาโฮมมีนี่วัดครับ ผมปีไก่ มาดึกอยู่นี่กับเฮียหนุ่มก็ได้หลายตัวเติบอยู่อะจำมาได้ให้กันครับผมนี่มากองอยู่แถวนี่แหละ ปีนี้ก็บ่เห็นให้กองหรอกครับผมอึดอยู่เด้อครับหนู คือหนุ่มบ้านป้าว่านละสิได้วาดรูปให้เบิ้งพุ่นละจังหน่อยนี่ เออเข้ามาหนูนี่เห็นแต่เวลากองอัน กองนี่มันเห็นแต่มันหลายย่างอ้อมทงคือกันครับผม ครับผมหลังจากเฮียหนุ่มก็ตัดไม้ไม้ครับมันหลายกองแห้งเนาะ เออ ก็ให้หัวหน้าใหญ่เพิ่นซอกหยอดให้ครับแต่ว่าเฮา เฮาหยอดไว้แล้วล่ะครับผม แต่สิซี่ให้พี่น้องเบิ่งคักๆเนาะ แต่ละเฮียอีกหม่องหนึง นี่กองหนึงอยู่นี่ครับผมนี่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  นี่ นี่ครับผมนี่มายืนมากันย่างมาหยุดอยู่นี่ครับผมนี่ ครับพุ่นพี่น้อง เบิ่งเด้อปลาหญ้าค่าเนี่ยครับผมหนูเขาจะได้สี่ตัวครับ นี่กองเขานุ่มบ้านปลากองไว้นี่กองหนึงนี่ นี่กองไว้นี่กองหนึง นี่ครับผม เขาก็เขาตะกองไม้นี่อันนี้ซอกใช่ไหมเด้อพี่น้องนี่อยู่นี่กองหนึงครับผมนี่ นี่ครับผม นี่ละกองหนึง ไปเฮีย เอาเขาซะอีกเขาอีเมียขอยหลายอยู่ดอก วัดสองสอบเลยมานี่แล้วดูกันนี่
นี่เลยเจ้าของ
จักเอาไปใส่อีกเนี่ยนั้นสิกินเบิดก่อนในเถื่อนั่นมา ใส่เราอยู่นี่นี่
ใส่แล้ว ใส่แล้วใส่แล้วซุ่มพี่น้องเขาเบิ่งเลย
นี่ครับกองหนึ่งนี่ครับผมนี่ นี่เนาะกองเขากองหนึ่ง นี่ครับ
ใส่ไปแล้วใส่ไปแล้ว
พูน ใส่เราบ่เอาบ่ใส่อีกก็ได้เนี่ย
โอ้ยใส่หยังหลาย
บ่เขาอีแม่เด้
นี่กองหนึ่งก็ซุ่มเพิ่นเบิ่ง
นี่เพิ่งย่างด้วยล่ะ นี่ครับนี่กองหนึ่งเด้อพี่น้อง อยู่นี่เขาแต่หนูสี่ตัวครับผมแต่ว่าทำเล่นบ่ห้วย ว่ามันคักอยู่พุ่นห้อยรถเขาจะมาแก่มันครับผมเป็นหมองให้ยิ่งเลย หมองย่องยิ่งเลยหมองนี่ นี่กองหนึ่งครับผมนี่ เนี่ยกองหนึ่งครับผม จูดกูดไก่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ประมาณ เจ็ดแปดเมตรหนาที่ใดครับผม ว่าเฮียนมกับอันทำพิธีอันนั้นแหละ นี่ครับคู่กันเลยครับผมนี่ มามาพี่น้องมายิ่งหนูน้ำนมบ้านป่า ครับกองหนึ่ง เฮียฮะจะได้หนูอีกตัวเฮียฮะ จะได้สี่ตัวคนว่า อึดแล้วพี่น้องครับมันมีมันก็สิมาขอนอยู่ดอนนี่แหละเพราะว่านุ่มบ้านป่ากับเฮียนุ่มกับซ้ำอยู่หัวคลิปแล้วครับผม พูนดอนน่ะเขาเจ้ากระมั่งเนาะดอนที่เคยอยู่พูนแจวหวยทั้งพุ่นพุ่น แจวหวยทั้งพุ่นเขาเจ้าเฮียนุ่มกับย่างพวงทั้งพุ่นนุ่มบ้านป่ากับย่างมาเบิ่งทั้งพี่ กะบ่มีครับผมหน้าทงนี่ พี่กายนี่ ได้กองหลายดอกหลายดอนอยู่ครับเพราะว่า อยู่เลาะเถียงนั่นกะครับผมนะอยู่เลาะเถียงกับหมองหนึงกะบ่มีครับนี่อยู่เลาะเถียงเดินนี่เนาะ นี่มันจะมีเถียงเก่าอยู่นี่พี่น้องติดตามคลิปพี่กายสิเบิ่งอยู่หรอกครับผม เออสิเห็นอยู่ดอก เบิดหรอครับผมปลาเนี่ยข้ามาโฮมอยู่นี่แล้วนี่ เอาแบบเฮ็ดดีเด้อเฮียเฮ็ดดี เฮ็ดดีเลยพี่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 ทั้งหน้านี่เออนี่เออย่างมาเออยังสั่นนะแม่ โอ้ยเฮียเฮียเฮ็ดดีครับ นั่น นี่กองหนึ่งครับผมหักไม้เขาว่ากองไว้หลายกองเนาะ ย่านลงครับกลางคืนนี่เห็นมาครึ่งเว้น ไปเฮีย เฮ็ดดีอยู่อ่ะ สิไปใส่หนู ว่าจะได้สี่ตัว นี่ครับกองหนึ่งจะกองอะไรจะมีแต่กองหนึ่งกองหนึ่งอยู่นี่ มันเป็นเศร้าเตือนแล้วบ่
สิบกว่านี่ละ
บ่ เอาเอามองนี่ละนี่
ฟังที่เป็นของเก่า
ฝั่งนึงนี่เป็นกองเก่านี่นี่กองไม้ครับผมเพราะว่านุ่มบ้านป่าเห็นว่ามันมันมันหลุดอยู่หันครับผมเนี่ย นั่นนั่นป่าหญ้าค่าอยู่หันน่ะเนาะ มันหล่มลงมาแม่นแน่หนูหนูครับผมหนูควัดครับผมมันเลยหล่มเนาะที่คลิปกองคลิปก้อนนั่นแหละครับผมนี่กองหนึ่งเนาะเห็นเนาะ นี่ครับผมนี่ นี่กองเขากองหนึ่งแต่ว่าใส่บ่หลายเด้อพี่น้องเขาใส่บ่หลายครับผม เพราะว่าเขาอีเมียมันสิเบิดนะ อีกอย่างมันก็เป็นกองไม้พร้อมครับจักหนูมันสิมากินบ่กินนะ มันบ่เห็นกองเขาสันดอกก็เลยบ่ท่านอันนั้น จังอยู่บ่เฮียตัวนั้น นี่ฟังนั่นนี่ครับ หนูคิดว่าน่าสิมาอยู่ตรงพี่ละเพราะว่า อันนั้นมันเขียวเนาะหญ้าค่ามันเขียวครับผมพี่ มามาพี่น้องมาเขาจะได้สี่ตัวอยู่นี่ ผลเฮียนุ่งก็ไปอันนั้นอีกแล้วผมนี่นี่กองหนึ่งครับผมนี่ อืม นี่แหละพี่น้องเอ้ยหาอยากหากินมันว่าเห็นหนุ่มบ้านป่าได้เอาได้เอาก็มันว่ามันหลายเด้อครับผมย่างอ้อมทงอ้อมยังคือกันล่ะ
ธรรมดาละหาอยากหากิน มือมันมือว่าเขามาพ่อมือมันออกหากินพ่อกันกะ
อ่า
เออได้ดวนโป่งกันโดดกับหนุ่มบ้านป่านั่น
อ่า เนี่ยนุ่มกับนาเลยนาดำเมื่อละเดียวนี่
โอ้ยจะเห็ดหยังเนี่ยเว้ย
ไปเฮียกองนี่ครับผมนี่กองหนึ่งอยู่เนาะ หลายอยู่ครับพี่น้อง นี่แหละ
มือแรงมือแรงครับ
ฟังทั้งพี่สุดสุดอยู่กองนั่นแหละครับผม มาเลี้ยงยังพอกันครับผมมันสิเบิดอยู่บ่เฮียตะเก่า
บ่เบิดดอก
ปุ่นครับจงปงยังเปียงแม่นเบิดแหละพุ่น
เบิดจังไหนมากบ้าเบิ่งเพิ่มก็ห้อยกินมุนี่ปุ้ยอยู่
ครับผมห้อยเก่ากับย่างเนาะ
ห้อยกินห้อยไม้เบิดนั่นแหละ
พุ่นครับผมจงโป้งครับผมพุ่น นี่แหละพี่น้องมันว่าสิเห็นแต่ย่ามนมบ้านปลาได้ย่ามมาหาก็อ้อมทุ่งคือกันล่ะครับผม เออโอ้สองกองพุ่น
ได้รุ่นอยู่ดอกได้รุ่นอยู่ดอก
มองได้ที่มันบ่พอกะบ่ได้ไทยพี่น้องเบิ่งเนาะโอ้ จงโป้งครับผมย่างเลย นี่มีอีกกองหนึงครับผมพุ่น ที่มาโฮมนี่นี่แหละครับหนูหน้าทุ่งนี่ แต่ผลทั้งบ้านนุ่มบ้านปานบ่ทันตกคักเนาะ นี่อีกกองหนึงครับผมเฮาก็สิมาเศร้าเมื่ออยู่เทียงหน่อยคือเก่าล่ะ ไป หนุ่มบ้านป่าก็สิพาเฮียหนุ่มออกเมื่อได้บัดหาซองเบิ่งกกบางกินอยู่แถวนี่ล่ะ น่าสิได้พ่ออยู่แล้วครับผมคิดว่า บ่ทันเบิดนะเบิ่งจากห้อยอยู่ห้อยเคลียร์กิน
ยังยังหลายตัวอยู่
ยังหลายอยู่หนูหนูบ่แม่นเป็นไปบ่ได้ดอกที่มีเฮาได้สี่ตัวครับอยู่นี่
สี่ตัวกะมีแต่ตัวสมควรอยู่
นี่แต่ตัวนี้พี่พี่น้องมองนี่ก็ไม่ได้มาสอกกันนี่ นี่นี่มันเป็นคู่เดียวกันครับผมนี่นี่นี่ผุนเที่ยวเนี่ยข้าเป็นคู่เดียวกันลงไปผุน มองนี่ก็ไม่ได้สอกใส่เนาะ แต่ว่าจะไปกินผุนละมันยาม
อืมออก
หาจ่อบางหม้อเฮียเฮา
บางกระดอนแถวนี้นะ
ยามนี่ก็กินหมักหมักหยังก่อน ยามนี่กินหมักหมักหยังก่อนหมักเขาหาหมักน้ำเกี้ยงครับผมถ้ามันมีเด้อ ช่วงเดือนนี่ก็พยายามเบิ่งครับผมหมักน้ำเกี้ยง เฮ้ยเนี่ยพี่น้องหาอยากหากินเพื่อที่ได้กิน มันคือไปอันนั้นเลยได้พอไว้เด้ สิไปใส่อีกเฮียนหลายอยู่บ่มองนี่กัน ปีนี้
หลายอยู่ ย่างออกเมื่อหารถคนแล้ว เฮ็ดแนวกินแรงก่อน
ครับผมจะไปติดตามพวกเฮียหนุ่มเขาหมานอยู่เมื่อเช้านี่หมานไก่ตัวหนึงครับผมไก่แม่ดอกมันนี่แหละมันหลุดมาแถวห้วยนี่แหละ เออ
หมานตะไคร้เจ้าของเว้ย
เออ มา
ก็ได้ลาบอยู่หรอก
เออค่อยลาบอยู่ครับผม ไปพี่น้องนุ่มบ้านป่าสิไว้ออกเมื่อได้พอดีสิยางไปหารถครับผมก็สิออกเมื่อเลยก็สิได้ อำลาผ้าจากพี่น้องนี่แหละประมาณนี้แหละครับผมคลิปกองเขานู่เฮากระได เออคลิปหน้าจังว่ากันไหมเนาะพี่น้องเนาะฝากมาเบิ่งตอนมันยิ่งหมดแล้วครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีเนี่ยเหี่ยว
สวัสดีครับ
ขอมาบอกเอฟ ซี ขอติดตามเจ้าเด้เจ้าว่าหวัดดี้
โอ ยเห็นว่ากระไรเนาะข้าเดียวบงใหม่อะไร
บักไม่ซะอีก เออพี่พี่ไอ้หนุ่มเขาวันไปได้มองหันไหมนะ
อืม
ดอนหน้าลุงเว้ยเห็นไหม พี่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 โคกโคกมา
มืออื่นมืออื่นมือรุ่น
มืออื่นยังไปเนาะสันเนาะ
อืม
พี่พี่ตัวน่ะคอยย่างพามาต่อไก่ตัวน่ะ มันก็ว่าตัวนั้นเป็นละมากเลย
เป็นวันไงเหรอ สูความม่วงผมว่าเรา